ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรักเมืองไทยในช่วงของรักคนดีมีคุณธรรมนะคะ ท่านผู้ชมคะ บ้านเมืองเรามีคนดีๆ ทำโครงการดีๆ มีเรื่องดีๆ มากมายนะคะ แล้วก็หลากหลายองค์กร หลากหลายสาขาวิชาชีพ มีคนคิดโครงการดีๆ มีคนคิดที่ทำอะไรเพื่อสังคมมากมาย แต่ไม่ค่อยได้ออกสื่อนะคะ รายการของเรามักจะเป็นสะพานที่จะนำคนดีๆ โครงการดีๆ มาเผยแพร่ผ่านสื่อรายการรักเมืองไทยค่ะ วันนี้รายการของเราต้องขอต้อนรับนะคะ ประธานชมรมจิตอาสาป้องกันเอดส์ค่ะ อาจารย์ปรเวศ เกษมโชค สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และอีกท่านหนึ่งนะคะ เป็นประธานหารายได้ของชมรมจิตอาสาป้องกันเอดส์นะคะ อาจารย์ปานิสาจิตประเสริฐ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ต้องเรียนถามว่า เอ่ย ชมรมจิตอาสาป้องกันเอดส์เนี่ย ก่อตั้งมากี่ปีแล้วคะ
ครับ ชมรมจิตอาสาป้องกันเอดส์นี้ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับ
โอ้ก็สิบห้าปี
ปัจจุบันก็สิบห้า ปีแล้วครับ
ค่ะ
ครับ
และมีวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งชมรมคืออะไร เป้าหมายคืออะไร
ครับ เดิมทีเราเราได้ในชมรมเนี้ยเราได้ดำเนินรอยตามพระราชภารกิจของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถนะครับ ที่ท่านได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจที่เกี่ยวกับโรคเอดส์
ค่ะ
เพื่อเป็นการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับเพื่อนมนุษย์นะครับ ซึ่งเราก็ได้เห็นตามสื่อต่างๆมาโดยตลอดที่พระองค์ได้ทรงเสด็จไปเกี่ยวกับเรื่องโรคเอดส์นี้ค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็ในภารกิจของท่านเนี่ยเราเราเห็นแล้วเนี่ยถ้าถ้าพวกเราไม่มาช่วยกันนะครับ
ค่ะ
ช่วยเป็นเป็นปากเป็นเสียงเป็นกระจายข้อมูลเนี่ยโดยเฉพาะในสถานศึกษาเยาวชน แล้วก็ประกอบกับในสถานการณ์ในสองปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ต่อถึงมันมีโควิด
ค่ะ
ที่เข้ามานะครับ ก็ไอสถานการณ์เกี่ยวกับโรคเอดส์จริงๆมันยังมีอยู่ แต่เราเราไม่ทราบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมได้ข้อมูลจากจากทางศูนย์วิจัยโรคเอดส์นะครับ ซึ่งเป็นที่ตั้งของชมรมเรา
ค่ะ
ศูนย์วิจัยโรคเอดส์ที่ตั้งอยู่ถนนราชดำริเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครนะครับ
ค่ะ
พบว่าอัตราการป่วยด้วยโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคโรคหลักๆตั้งแต่หนองในเทียม
อืม
นะครับโรคหนองในแท้แผลริมอ่อนหรือซิฟิลิสต่างๆเนี่ยนะครับประชาชนเนี่ยก็ยังมีผู้ที่ติดมากขึ้นในปัจจุบันนี้
อืมค่ะ
นะครับ ถึงแม้จะมีโควิดเข้ามานะครับ แต่นี้ก็ยังมีเกิดโดยเฉพาะที่น่าเป็นห่วงก็คือในปัจจุบันนี้ประชาชนที่อยู่เยาวชนนะครับที่อยู่ในวัยตั้งแต่
ค่ะ
สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปีนี่มามีอัตราที่ป่วยเป็นโรคซิฟิลิสสูงขึ้น
อ๋อค่ะ
กว่าเมื่อก่อนนะครับ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อมูลปัจจุบันนี้สูงกว่าถึงสองเท่าครับ
เท่ากับว่าในวัยรุ่นในเยาวชนมีเพศสัมพันธ์ไม่ได้ป้องกันก็กลับมาเป็นไอ้โรคทางเพศสัมพันธ์
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
คืออันนี้ถือว่าเป็นโรคทั่วไปเช่นซิฟิลิสหนองในอะไรต่างๆแต่แล้วเอดส์นะคะมีเพิ่มไหมหรือว่าเขาป้องกันยังไงค่ะ
ครับ เอ่อ อัตราในปัจจุบันนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มีผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่มีจำนวนอยู่ของ ของในประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
สี่แสนเก้าหมื่นสามพัน กว่ารายนะครับ
ค่ะ
คิดแล้วเป็นผู้ติดเชื้อใหม่ประมาณ ห้าพันแปดร้อย กว่าราย เฉลี่ย สิบหก คนต่อวันนะครับ
ค่ะ
ของประเทศไทยนะครับซึ่ง
อันนี้เฉพาะคนที่มาตรวจยังมีอีกเยอะแยะคนที่ไม่มาตรวจไม่ได้มาตรวจเลือดเพราะฉะนั้นก็จะไม่รู้
ใช่ใช่ครับคนที่คนที่มาตรวจนะครับ ใช่ครับ
ว่าเขาคือผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ค่ะ
ครับผม
ทีนี้ชมรมเราได้ทำภารกิจอะไรบ้าง
ก็ชมรมเรานะครับ อ่า ประการแรกก็คือเราก็ต้องให้ข้อมูลให้ความเข้าใจให้ ให้เกิดความตระหนักกับ
ค่ะ
เยาวชน
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นเป้าหมายในการที่จะดำเนินการเพื่อสร้างความตระหนักเนี่ย เราต้องเริ่มต้นตั้งแต่เด็กและเยาวชน
ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ทำในกลุ่มโรงเรียน
นะครับ ในกลุ่มโรงเรียนและเยาวชนไม่ว่าทั้ง
ค่ะ
อ่า ในระบบนอกระบบ
กศนก็มีโรงเรียนมัธยมทั่วไปก็มีโรงเรียนประถมมียังคะตอนนี้
ใน กกศนก็มี ครับ ประถมก็เริ่มมีแล้วครับแล้วก็อาชีวะแม้แต่กระทั่งระดับอุดมศึกษาในมหาวิทยาลัยก็มีครับ
เริ่มมีแล้วค่ะ อืม ก็มีค่ะ ค่ะตอนนี้เรามีเครือข่ายทั้งหมดกี่โรงเรียนนะคะกี่สถาบัน
อ๋อ เอ่อ พอดีในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยกิจกรรมเรา
ขยายเครือข่ายไม่ได้เพราะโควิด
เราเราขยายเครือข่ายไม่ได้นะครับ ก็ใน ในสมาชิกเก่าที่ยังเป็นสมาชิกอยู่นะครับ ทั้งในกลุ่ม
ที่ยังแอคทีฟ อยู่
อ่า นะครับ ประมาณเกือบเกือบร้อยนะครับ เดิมๆเรามีประมาณ
อืม
ร้อยยี่สิบ
ค่ะ
แต่ แต่พอสถานการณ์ตรงนี้ก็ เอ่อ ขาดการติดต่อประสานงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่เรามาทำโครงการพอดีสอดคล้องกับที่ในวันที่ สิบสาม
ค่ะ
นะครับ วันที่สิบสาม
ค่ะ
กรกฎาคมที่จะถึงนี้เป็นวันที่ เอ่อ วัน วันเอ่อ
คล้ายวันประสูติของพระองค์โสม
คล้ายวันประสูติของพระองค์โสมครับผม
ค่ะเราก็เลยจะจัดกิจกรรม
ครับ
อันนี้มีกิจกรรมอะไรคะ
ซึ่ง ซึ่งเมื่อก่อนจริงๆกิจกรรมนี้เราไม่ได้เพิ่งจัดปีนี้นะครับ เราจัดมาหลายๆครั้งแล้ว
ค่ะ
และปีนี้ใช่ครับ
เพื่อเทิดพระเกียรติในวันประสูติของพระองค์ท่านค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ก็ใช้กิจกรรมเอดส์นี่แหละครับ มาในการเดินรณรงค์นะครับ
ค่ะ
เพื่อป้องให้ ให้ ให้ประชาชน ให้เยาวชนได้มีส่วนร่วม ตลอดจน เอ่อ นักเรียนนักศึกษาบุคลากรต่างๆในโรงเรียน หรือแม้แต่ภาคประชาชนที่เข้ามาร่วมครับ
ค่ะ เราจะจัดวันที่เท่าไหร่คะ
วัน เอ่อ ปีนี้นะครับ เราจัดกันในวันอาทิตย์ที่ สิบ กรกฎาคมที่จะถึงเนี่ย
แล้วเริ่มเดินจากไหนไปไหน
เอ่อ เริ่มเดินจาก เอ่อ ส- เอ่อ สภากาชาดไทยนะครับ
อืมค่ะ
นะครับ ศูนย์บริการโลหิตสภากาชาดไทย แล้วก็เดินผ่านถนนอังรีดูนังไปสิ้นสุดที่วัดปทุมวนารามครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ครับผม
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ
แล้วคาดหวังว่าจะมีคนมาร่วมเดินสักกี่คน
เอ่อตอนนี้ด้วย ด้วยช่วงสถานการณ์พอดี
อ่า
เพิ่ง เพิ่งมีการเปิดใช่ไหมครับเรา
อ่าค่ะ
เราในการประสานเนี่ย เราก็ติดต่อจากโรงเรียนที่หน่วยงานเครือข่ายที่อยู่ในบริเวณกรุงเทพ
เป็นเครือข่าย ค่ะ
และก็ปริมณฑลเป็นหลักนะครับ
ค่ะแล้วต้องซื้อบัตรเท่าไหร่คะมาร่วมงาน
จริงๆ ซื้อบัตรเลยครับ เรา เรา เราก็ เดี๋ยวผมให้ทางฝ่าย
หารายได้โอเค
<laughs> ทางฝ่ายหารายได้ได้
นะค่ะงั้นเชิญค่ะอาจารย์ลืมเลยว่าประธานหารายได้นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ
นะครับ ครับ ครับผม
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
มันจะมียังไงบ้างคะ
คือเรามีบัตร ยี่สิบ บาท ห้าสิบบาท
อ๋อ
และ หนึ่งร้อย บาทค่ะ
ค่ะต่างกันยังไงคะยี่สิบบาทสำหรับ
สำหรับนักศึกษาค่ะ
นักเรียน
นักเรียนนักศึกษาค่ะ
นักเรียนนักศึกษายี่สิบบาทและห้าสิบบาท
ค่ะ ห้าสิบ บาทสำหรับประชาชนทั่วไป และ
ค่ะ
หนึ่งร้อย บาทสำหรับ วี ไอ พี และประชาชนทั่วไปค่ะ
อ๋อค่ะแล้วแล้วตอนนี้เอ่อเราได้พิมพ์บัตรออกมาหรือยังคะมันจำหน่ายได้ที่ไหนยังไง
ค่ะ แล้วเราเรามี พิมพ์บัตรแล้วค่ะ เอ่อ ที่ชมรมจิตอาสาป้องกันเอดส์เลยค่ะ ที่ศูนย์วิจัยโรคเอดส์ค่ะสภากาชาดค่ะ
ที่ศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาด ค่ะ แล้วคาดหวังว่าจะมีคนเข้ามาร่วมเดินสักกี่คนคะอาจารย์
คาดว่าประมาณ ห้าร้อย คนค่ะ
อ๋อประมาณห้าร้อยคน
ในการนี้ ในการนี้ก็จะมีทางกศน
ค่ะ
เข้ามาประมาณ สิบ เขตค่ะ
ค่ะอ๋อค่ะ
ที่ที่มีนักศึกษากศน
ถ้าเกินห้าร้อยได้ไหมเกิดคนดูรายการแล้วบอกเอออยากไปร่วมด้วย
ได้ค่ะ ด้วยความยินดีเลยค่ะด้วยความยินดีค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าประชาชนทั่วไปก็ห้าสิบบาทก็มาร่วมได้แล้วใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะ ห้าสิบบาทก็มาร่วมได้ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นเด็กนักเรียนเขามีบัตรบัตรนักเรียน
ค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแต่งชุดนักเรียนก็ได้
ได้ค่ะ
มาโชว์บัตรนักเรียนก็ยี่สิบบาท
ค่ะ
ก็มาเดินร่วมกี่โมงคะไหนกี่โมง
ค่ะ ประมาณ หกโมงเช้าค่ะ
อ๋อหกโมงเช้าก็ไปพร้อมกันที่หน้าศูนย์บริการโลหิต
ค่ะ แห่งชาติค่ะ
สภากาชาดไทยแล้วก็เดินเข้า
สภากาชาดไทยค่ะ เดิน
ถนนอังรี
อังรีดูนังค่ะ
ก็มาออกที่ศูนย์วิจัยโรคเอดส์ก็ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่
อ่ากลับมาที่วัดปทุม
อ๋อมาที่วัดปทุม
วัดปทุมครับ
ค่ะไปที่วัดปทุมค่ะ
อ๋อไปที่วัดปทุมค่ะ
ค่ะ และในการนี้เรา
เพราะฉะนั้นก็เดินเดินเส้นอังรีดูนังตรงดิ่งมาวัดปทุม
ถนนอังรีดูนังใช่ค่ะ
กิโลเดียวไม่ถึง
ค่ะ
โดยประมาณ
ค่ะ
ค่ะแล้วเอ่อเอ่อมีอะไรมั่งรางวัลหรืออะไรที่เป็น
เอ่อมีการมีจับรางวัลหางบัตรค่ะแล้วก็เราได้รับการสนับสนุนจากชมรมต่างๆหลายแห่งที่สนับสนุนเรื่องอาหาร
จูงใจ อืม อืมค่ะ
ค่ะมีอาหารเลี้ยงค่ะ
ที่วัดปทุม
ที่วัดปทุมค่ะ
คือตอนตอนสตาร์ทยังไม่ต้องแจกแต่พอไปถึงจุด
ค่ะ
finish ที่วัดปทุมวนารามก็มีอาหารแจก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เช่น เช่นบริษัทรักการให้ค่ะก็สนับสนุนข้าวกล่องมาค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะตรงนี้ค่ะ
อ๋อแล้วมีไอ้พวกน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋อะไรอย่างนี้แจกไหมคะ
มีค่ะมีค่ะ ตรงนี้สมาชิกชมรมเราช่วยกันสนับสนุนมาอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะต้องเรียนถามอาจารย์ว่าเพิ่งมาเป็นประธานคนใหม่ใช่ไหมคะ
ครับผมเพิ่งมารับ
ใช่ค่ะ
ปัจจุบันอาจารย์เป็นผู้อำนวยการที่โรงเรียน
ตำแหน่ง เอ่อปัจจุบันนะครับผมดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการยานเวศนะครับ
อ๋อค่ะเพราะฉะนั้นก็เป็นโรงเรียนเครือข่ายของชมรมจิตอาสาอยู่แล้วอาจารย์ก็เป็น
ครับ ครับครับ
ค่ะเป็นผู้อำนวยการกศนเขตลาดพร้าวค่ะ
อาจารย์ที่ยานเวศด้วย อ๋อเป็นผู้อ๋อมานึกว่ามาจากสำนักเดียวกันมาคนละสำนักเพราะฉะนั้นแน่ใจเลยว่ากศนมาเยอะ
ค่ะ แต่เราก็มาช่วยกันทำงานใช่ค่ะ
น้องๆกศนนี่จะให้ความร่วมมือดีมากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเราจะมีสปอนเซอร์ไหมคะเพราะว่าถ้าลำพังเงินห้าสิบบาทยี่สิบบาทจะได้ไม่เยอะเราจะได้จากสปอนเซอร์ไหมคะจะมี
ค่ะก็มี มีค่ะ มีบ้างค่ะ
ค่ะ เป็นผู้อำนวยการกศนเขต
ค่ะ เขตลาดพร้าวค่ะ
เขตลาดพร้าวแล้วมีเขตอื่นๆมาร่วมด้วยไหมคะ
มีค่ะ ก็จะมีเขตบางรัก เขตในบริเวณใกล้ๆเคียงค่ะ มีเครือข่ายกศน
อ๋อค่ะ
จริงๆแล้วกศนทั้ง ห้าสิบ เขตก็พร้อมสนับสนุนโครงการใช่ค่ะ
พร้อมจะมาร่วมกันใช่ไหมคะ ค่ะ
ค่ะ
เอ่ออาจารย์คาดหวังว่า เป้าหมายในการที่มารับตำแหน่งประธานชมรมคนใหม่ อาจารย์คาดหวังอะไร ว่าอยากเห็นอะไรอะ
ก
กับช็มรมกับสังคม
อ่าก็คืออยากให้นะครับประชาชนนะครับลงมาจนถึงเยาวชนซึ่งเป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยได้ได้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้แล้วก็มีความตระหนักนะครับในการแล้วก็มีเรื่องการป้องกันเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะเพราะตอนนี้คนไปสนใจแต่โควิด
นะครับ
เขาลืมไป
ใช่ครับ
ใช่ค่ะใช่
แล้วจริงๆเอดส์ไม่ได้หายไปไหนเอดส์ยังอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ
กับวัยรุ่น
ครับ
กับคนมีเพศสัมพันธ์ คนที่อยู่ในวัยเจริญพันธุ์
ครับ
เอดส์ยังอยู่ประกบติดอยู่เลย
ครับ
แต่ว่าคนลืมไปแล้วคนระวังแต่โควิดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับผม
จริงๆโควิดเนี่ยแค่ติดทางหายใจ แต่เอดส์เนี่ยถ้ามีเพศสัมพันธ์เมื่อไหร่มีความเสี่ยง
ครับ
อันนี้คิดว่าเด็กเยาวชนวันนี้เขาจะเชื่อฟังเราสักแค่ไหนคะ
ก็เอ่อจาก
คนบอกว่าเด็กวันนี้เปลี่ยนไป
จากจากที่เอ่อเราเวลาเรามีไปทำงานกันที่ชมเอ่อที่เอ่อที่ศูนย์วิจัยเนี่ย
ค่ะ
เราจะเห็นภาพเฮ้ยซึ่งซึ่งมันมันไม่เหมือนเมื่อก่อนอะเป็นคนรุ่นใหม่ๆ
ที่มารับบริการมารับยา
จากระดับเยาวชน ครับมารับยามา
เป็นเด็กอายุ
เป็นรุ่นเยาวชนนะฮะรุ่นน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อผมคิดว่าในการที่คณะเข้ามาได้มีโอกาสได้รับการคัดเลือกให้มาเป็นประธานชมรมในในสมัยเนี้ยนะครับก็คิดว่าก็จะอาศัยไม่ว่าถ้าเป็นทั้งทั้งกศนนะครับและของพวกเราในโรงเรียนในสังกัดสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยในยุทธศาสตร์ของชาติเรามีอยู่แล้วนะครับก็ตรงนี้เราก็จะไปขับเคลื่อนนะครับเพื่อให้กระจายเพื่อให้กระจายจำนวนสมาชิกให้มากขึ้นก็คิดว่าจะใช้จากตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับแล้วก็พอดีเราอยู่ในสังกัดในสังกัดในจังหวัดกรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะเป็นศูนย์กลางเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนส่วนการกระจายเผยแพร่เรามีเครือข่ายของเราทุกจังหวัดเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้เราก็จะอาศัยนะครับจากบทบาทของการทำงานในชมรมในประสานไปยังหน่วยเหนือของในกระทรวงศึกษาธิการนะครับเพื่อดำเนินเชิญสมาชิกเข้ามาร่วมกิจกรรมของเราก็เริ่มตั้งแต่การสร้างครูแกนนำ
น้อยลง ค่ะ อืม
สร้างครูแกนนำครูแกนนำก็ไปสร้างกิจกรรมกลุ่มจิตอาสาป้องกันเอดส์ในแต่ละโรงเรียนนะครับซึ่งอย่างโรงเรียนผมได้เข้าร่วมโครงการนี้มาเป็นสิบปีแล้วนะครับก็จะมีผลงาน
ค่ะ ค่ะ โรงเรียนชื่อเดิมชื่ออะไรนะคะ
ยานเวศวิทยาคมครับ
ยานเวศวิทยาคมปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นเตรียมอุดม
ครับ เตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการยานเวศครับ
พัฒนาการยานเวศอ๋อค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นโรงเรียนก็เป็นเครือข่ายเป็นสมาชิกอยู่ในชมรมนานแล้ว
ครับ
แต่ว่า เอ่อ ผอ.เพิ่งมารับตำแหน่งเป็นประธาน เพราะฉะนั้นก็มีงานท้าทายที่จะต้อง เอ่อ ปรับเปลี่ยนรวมทั้ง เอ่อ ฟื้นฟูปรับ
ครับ
เพราะว่ามันหยุดไปช่วงโควิดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ต้องเรียนถามผอ.กศน.ว่าจริงๆกศน.ก็เข้ามาร่วมนานแล้วแต่ว่าก็อะไรนะคะ
ใช่ค่ะ
ขาดขาดหายหายอยู่ๆต่อๆ
ค่ะ
ตอนนี้คิดว่าผอ.จะสามารถผลักดัน ทีมผอ.ในเขตต่างๆ
ค่ะ
เฉพาะกทมก็ตั้งเท่าไหร่แล้ว
ห้าสิบ เขตค่ะห้าสิบเขต
นั่นน่ะสิคะเขาจะให้ความร่วมมือเราได้ดีไหมคะ
ค่ะก็โดยนำโดยผอ.สุพรพันธ์นาคปานเอี่ยม ท่านให้ความสำคัญกับกิจกรรมตรงนี้ตลอดค่ะ
ค่ะ
ท่านก็ได้มีกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับการรักษาสุขภาพ
อ๋อ
แล้วก็
ค่ะ
เราจะเน้นเพื่อนช่วยเพื่อนนะคะเราจะให้นักศึกษากศนเนี่ยบอกต่อกันนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะให้เขาได้มีที่ปรึกษาได้คุยกันได้มีที่ปรึกษาในการให้การแนะนำในเรื่องของการดูแลสุขภาพตรงนี้ค่ะ
ต้องเรียนถามว่าในปัจจุบันนะคะ นักศึกษากศนเนี่ยเขายังแอคทีฟหรือว่าให้ความสนใจในกิจกรรมต่างๆอยู่ไหมคะ
ให้ ให้ความสนใจค่ะ ให้ความสนใจเช่น
คิดว่าในแต่ละเขตเนี่ยจะมีมาร่วมสักกี่คน
เอ่อ ในเรื่องของ
ห้าสิบเขต
ใน ในโครงการเดินเทิดพระเกียรตินี่นะคะก็เขตละประมาณ
ค่ะ
สิบห้า คนค่ะ ค่ะ
สิบห้าคน ถ้าห้าสิบเขตมาบวกสิบห้า ห้า โอ้ได้เจ็ดร้อยกว่าเลยนะ
เจ็ดเจ็ดร้อยห้าสิบครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใจจริงอยากให้ได้สักพันคน เพราะถ้าเดินขนาด
ครับ
อ๋อ
เนี้ย ถ้ารวมทั้งโรงเรียนในสายสามัญ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็รวมทั้ง
กศนห้าสิบ
กศน
เขตค่ะ
ใช่ไหมน่าจะได้
ค่ะ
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 คาดว่าในส่วนของโรงเรียนในเครือข่ายของกรมสามัญนะคะ จะเข้ามาร่วมได้สักประมาณเท่าไหร่คะ
ครับเอ่อพอดีผมอยู่โรงเรียนผมสังกัดอยู่ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตสองนะครับ
ค่ะ
เอ่อพอเราได้ทำโครงการนี้ก็ได้ไปนำเสนอท่านผู้อำนวยการเขตนะครับ
ค่ะ
นะครับท่านดรสุชนวิเชียรสรรท่านก็ได้ให้ความอนุเคราะห์อย่างยิ่งเลยทั้งเรื่องเรื่องอบรมที่เราจะมีต่อในสัปดาห์ถัดไปอบรมครูแกนนำแล้วก็กิจกรรมนี้
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ท่านก็ช่วยทำหนังสือแจ้งอย่างทุกโรงเรียนในสังกัดก็เฉพาะในกทมเขตสองก็ห้าสิบโรงละ
ค่ะ ค่ะ
ห้าสิบ ห้าสิบสองโรงนะครับแล้วก็ในทางสังกัดกรุงเทพมหานครเขตหนึ่งอีกประมาณสามสิบโรงที่ผมได้ทำประสานและก็เรียนเชิญเข้ามานะครับก็ก็จะอาศัยความร่วมมือกับในเครือข่ายในโรงเรียนสังกัดมัธยมศึกษา
ถ้าห้าสิบสองโรงเรียนน่ะเอาแค่โรงเรียนละสิบคนก็ห้าห้าร้อยคน
ก็ห้าร้อยกว่า ใช่ครับ
ถ้าเกิดกศนอย่างที่บอกเอาเอาแค่สิบก็พอ
ค่ะ
สิบ สิบเขตละสิบคนห้าสิบเขตก็ห้าร้อย
ห้าร้อย
ครับ
ก็น่าจะได้พันพี่คิดว่าถ้าเดินเทิดพระเกียรติสักพันคนนี่น่าจะกำลังสวยมองทำให้เป็นริ้วขบวนที่ที่งดงาม
อ๋อค่ะ
ครับ
ก็น่าน่าจะได้นะคะ
ครับผม
คือเราไม่ได้คิดถึงเรื่องเงินแต่เราคิดถึงการรวมพลัง
ค่ะ
การรวมพลังในการเทิดพระเกียรติซึ่งพระองค์ท่านถึงแม้ประชวรแต่ท่านก็จะติดตามข่าวเราก็อาจจะถ่ายเป็นวิดีโอแล้วอาจจะส่งเข้าไปถวายให้พระองค์ท่านได้ทอดพระเนตรเพราะว่าเอ่อท่านก็จะทรงห่วงใยเรื่องเด็กเยาวชน
ค่ะ ค่ะ
วัยรุ่นที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ก่อนวัยอันควรว่ามีเพศสัมพันธ์เร็วอะเด็กเดี๋ยวนี้เห็นไหมคะวันก่อนข่าวป หกข่มขืนป ห้า เงี้ยค่ะเพื่อถึงเลยทำให้ถามคำถามตอนต้นว่าเราจะขยายไปในโรงเรียนมัธยมเอ้ยมัธยมขยายไปโรงเรียนประถมไหมเพราะว่าเด็กมีเพศสัมพันธ์เร็วขึ้น
มีครับตอนนี้โรงเรียนประถมก็เป็นสมาชิกอยู่เราก็มีนะครับ
เป็นโรงเรียนน้องใหม่เครือข่ายน้องใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
ครับ ครับผม ครับ
เอออาจารย์คิดว่านอกจากการหารายได้โดยการเทิดพระเกียรติแล้วในฐานะที่ประธานหารายได้ค่ะมีแนวทางหรือแนวคิดที่จะ หารายได้จากไหนอีก เพราะว่าการทำกิจกรรมกับเด็กเยาวชน โดยเฉพาะการจัดฝึกอบรมการทำกิจกรรมสัมมนาอะไรต่างๆ ก็ต้องใช้งบประมาณ เพราะฉะนั้นคิดว่านอกจากหารายได้ด้วยวิธีเดินเทิดพระเกียรติเป็นอันดับแรกแล้วเนี่ย
ค่ะ
จึงจะมีการหารายได้จากวิธีไหนได้อีกบ้าง
ค่ะ ส่วนหนึ่งเราก็คือรับบริจาคจากองค์กรนะคะ องค์กรเอกชนหรือว่าเครือข่าย หรือว่าผู้มีจิตศรัทธาค่ะสามารถบริจาคได้ที่ชมรมจิตอาสาป้องกันเอดส์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็มีอีกโครงการหนึ่งประมาณเดือนธันวาเราจะมีโครงการเดิน เอ่อ การกุศลค่ะ เดินวิ่งการกุศลค่ะ
ค่ะ อ๋อ เดินวิ่ง
ค่ะ
อันนั้นจะเป็นเดินวิ่งเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ตรงนี้จะเป็นการหารายได้อีกทางหนึ่งค่ะ
ค่ะ เป็นหารายได้ค่ะ ท่านผอ.คิดว่า เออ ปัญหาหรืออุปสรรคของการทำงานของชมรมจิตอาสาป้องกันเอดส์ในอดีตที่ผ่านมา รวมทั้งที่มองไปว่าว่า โอ๊ย ต้องมีปัญหา ต้องมีอุปสรรคแน่ คืออะไรคะ
ยุคนี้นะครับมันเป็น <laughs> ยุคดิจิทัลแล้ว
อืม
นะครับ เพราะว่าการ พัฒนาอบรมพัฒนาต่างๆเดี๋ยวนี้มันเข้าสู่ นะครับเป็นระบบออนไลน์หมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะใช้ตรงนี้ให้เป็น
ค่ะ
โอกาสนะครับ โอกาสในการ
คือใช้โซเชียลมีเดีย
ใช้โซเชียลนะครับให้เป็นประโยชน์ในการพัฒนาในการสร้างความรู้ความเข้าใจนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ทางทางทางชมรมเองก็มีวิธีมีแนวคิดที่จะทำสื่อตรงนี้จะประสานกับทางไม่ว่าจะเป็นทางโรงพยาบาลจุฬานะครับที่ทางโรงพยาบาลได้ให้ความอนุเคราะห์ต่างๆ
อืมค่ะ
โดยประสานมาทางศูนย์วิจัยโรคเอดส์ที่เราทำงานและปรึกษาหารือกันในการวางแผนในการที่จะสร้างกิจกรรมตรงนี้นะครับ ก็คิดว่าใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับเพราะว่าจะทำให้
ค่ะ อืมค่ะ
โดยเฉพาะวัยรุ่นเยาวชนเนี่ยได้ได้ให้ได้เห็นโทษของการที่ ไม่รู้จักระวังรักษาไม่ไม่รู้จักการป้องกันนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่างที่ที่ท่าน พิธีกรได้พูดเด็กที่มีข่าวเด็กเด็กแค่ปห้า
ค่ะ ปห้าข่มขืน
ปหก
ปหก
นะครับ
ปหก ข่มขืน ปห้า
ครับและเดี๋ยวนี้เนี่ยปัญหาการท้องไม่พร้อม
ค่ะ
นะครับในในโรงเรียนเนี่ยท้องในวัยเรียนเนี่ย
ท้องในวัยเรียน มีแทบทุกโรงเรียนเลยตอนนี้
มีมีทุกโรงเรียนและมีทุกปีครับมีมากน้อยมากบ้างน้อยบ้างก็แล้วแต่
ค่ะ และส่วนใหญ่ปัญหาก็คือเขาต้องหยุดเรียนไปเลย ออกจาก
ใช่
อ่า การเรียนหรือว่า หรือว่าทำยังไงคะ เขาจะใช้
ก
จัดการกับชีวิตกับ็ปัญหายังไง
ส่วนใหญ่นะครับบาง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 อยู่กับบางเคสนะฮะ
ค่ะ
บางที ที่พ่อแม่ช่วยเหลือดูแลได้ก็เด็กก็ยังสามารถเรียนต่อได้อย่างอย่างของผมก็มีเนี่ยตอนนี้ตอนขอหยุดไปคลอด <laughs> สองเดือนประมาณสองเดือนสองเดือนแล้วกลับมาก็ให้มาเรียนต่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
แต่เราก็เป็นไม่ไม่ได้ เราก็ทำเป็นแบบความลับนะครับ
ค่ะ
ก็ให้เด็กหยุดไปแล้วก็เรียนออนไลน์ที่บ้านเอานะครับรับงานรับงานตอนนี้ก็ก็ไม่ต้องมารับงานเหมือนเมื่อก่อนก็ใช้วิธีการส่งงาน นะครับรับงานไป
เพื่อจะให้ได้วุฒิการศึกษา
ครับแต่เขาก็พอพอหยุดหยุดเทอมไปตุลาหลังจากตุลาแล้วเนี่ยเปิดเทอมเรียนเปิดภาคเรียนที่สองเขาก็สามารถมาเรียนได้ตามปกติครับ
ค่ะวุฒิการศึกษา ค่ะ แล้วเราจะมี เอ่อ บท นั่นไงคะที่ไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างหรือว่าอะไรยังไง เพราะว่าเราก็ต้องทำเป็นความลับเปิดเผยอะไรไม่ได้
ใช่ครับ
ทีนี้จะต้องเกิดอย่างนี้อีกกี่เคสในในยุคสังคมที่เด็กๆไม่ได้ระมัดระวัง
ก็ อันนี้ก็เป็นภาระหน้าที่อันหนึ่งที่สำคัญยิ่งของชมรมนะที่จะสร้างความเข้าใจในหมู่เยาวชนในหมู่นักเรียนนักศึกษาตรงนี้ให้
ค่ะ ค่ะ
ให้ให้รู้จักในการป้องกันนะครับ
ค่ะ
ในเมื่อการการท้องที่ไม่พร้อมเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนวัยอันสมควรมันก็มันมันมีมันมันก็เด็กที่เกิดมาหรือลูกที่เกิดมาก็จะไม่ได้รับการดูแลอย่างดีใช่ไหมครับภาระก็จะไปตกอยู่ที่ผู้ปกครอง
ค่ะ ค่ะ
พ่อกับแม่นั่นเองนะครับ
ค่ะ
ส่วนส่วนตัวเด็กเองนี้ก็คงไม่สามารถที่จะมาเลี้ยงดูลูกได้นะครับเพราะว่าสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเขาอนาคตก็คือการเรียน
ค่ะ
นะครับแต่ส่วนส่วนหนึ่งก็ก็พอมีแล้วก็ไม่สามารถที่จะอยู่ในระบบการศึกษาได้ก็ต้องออกบางคนออกไปเลี้ยงลูกแล้วที่มีปัญหาในในตามข่าวต่างๆอ่ะคลอดแล้วก็ทิ้งอะไรอย่างนี้เป็นต้นเราก็เห็นนะครับ
ทิ้งค่ะ กศนไม่ค่อยมีปัญหาตรงนี้ใช่ไหมคะ เพราะว่าเด็กเป็นผู้ใหญ่
กศน
หรือว่าเขามีวุฒิภาวะแล้ว
กศนต้องรับช่วงจากในระบบส่วนหนึ่งค่ะที่เด็กที่ออกกลางคัน
ค่ะ เออ เพราะฉะนั้นหมายความว่าเด็กที่
ค่ะ
เอ่อ ท้องไม่พร้อมหรือมีปัญหาเรื่องเพศ ไม่สามารถอยู่ในระบบโรงเรียนได้
ใช่ค่ะ
ก็มาอยู่ในกลุ่มกศนก็มี
ใช่ค่ะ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 
นั่นส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งคือเด็กโตที่ขนขวายหาความรู้ ที่เขาทำงานแล้วไม่ได้มีโอกาสเรียนในโรงเรียนเพราะฉะนั้นปัญหาของกศนคืออะไรคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ปัญหาของกศนก็จะมีคือผู้เรียนเนี่ยจะมีเวลาว่างในการเรียนค่อนข้างน้อยเพราะว่าต้อง
อืม
หนึ่งต้องประกอบอาชีพ
ค่ะ เพราะเขาต้องไปทำงาน
หลักๆสำคัญค่ะ
เพราะฉะนั้นอาทิตย์หนึ่งเขาจะมีเวลามาเรียนแค่
ใช่ค่ะ หนึ่งวันค่ะหนึ่งวันเต็มๆใช่ค่ะทั้งวันค่ะ
หนึ่งวัน คือเรียนวันอาทิตย์วันเดียว แล้วเรามีไหมคะ ต้องเซ็นว่าต้องกี่ครั้งถึงจะมีสิทธิ์สอบอะไรเงี้ย
มีค่ะสิบแปดครั้งค่ะแล้วก็ใช่ค่ะแต่ก็ช่วงช่วงโควิดเราก็มีการเรียนการสอนในระบบออนไลน์ค่ะก็ก็ก็ทำให้ผู้เรียนได้มีเวลาที่จะเรียนมากขึ้นค่ะ
ต่อเทอม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมคะ คงจะเห็นแล้วนะคะว่าโครงการจิตอาสาป้องกันเอดส์เทิดพระเกียรติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถนั้นเนี่ยมีประโยชน์ยังต้องขับเคลื่อน มีความจำเป็นยังต้องขับเคลื่อน เหตุผลเพราะว่าเอดส์ก็ยังไม่ได้หมดไป และปัจจุบันเนื่องจากโซเชียลมีเดียเนี่ยมันเข้าถึงเด็กในทุกวัย เด็กได้รู้ได้เห็นอะไรก่อนวัยอันควร เด็กยังไม่มีความยับยั้งชั่งใจ ขนาดผู้ใหญ่ยังไม่ยับยั้งชั่งใจเลย และเด็กๆเหล่านี้ก็จะเกิดท้องไม่พร้อม เกิดติดเชื้อ เอช ไอ วี เกิดการปัญหาที่ต้องหยุดเรียนนะคะ ก็ต้องไปกศน.บ้าง ต้องหยุดเรียนชีวิตก็อาจจะบางคนถึงกับหมดอนาคตถ้าผู้ปกครองไม่สามารถจะดูแลต่อไปได้ นี่ก็คือปัญหา เพราะฉะนั้นยังไงก็ตามนะคะ งานเดินเทิดพระเกียรติในวันที่ สิบ กรกฎาคม หากว่าท่านไม่ได้ติดอะไร เดินใกล้นิดเดียวจากศูนย์บริการโลหิตสภากาชาดไทย ถนนอังรีดูนัง เดินไปที่ วัดปทุมวนารามนะคะ ประมาณ หนึ่งกิโล ไม่น่าจะเกิน หนึ่งกิโล แล้วก็บัตรแค่ ห้าสิบ บาท แต่ท่านสามารถได้มีส่วนช่วยทำให้ชมรมนี้ได้นำเงินไปให้กับโครงการเพื่อจะพัฒนาเด็กๆ ฝึกอบรมจัดกิจกรรมให้เด็กๆ เราจะได้ไม่ต้องมีเด็กท้องไม่พร้อม เราจะได้ไม่ต้องมีเด็กติด เอช ไอ วี ตั้งแต่ยังเป็นเยาวชนนะคะ ในช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ อยากให้ทั้งสองท่านฝากอะไรกับท่านผู้ชม ซึ่งมีทั้งในประเทศต่างประเทศและแฟน YouTube เยอะมากเลยเชิญเลยค่ะ
ครับก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณนะครับทางรายการที่ได้ให้เรามาร่วมให้ข้อมูลข่าวสารในเรื่องกิจกรรมของชมรมจิตอาสาป้องกันเอดส์เพื่อเทิดพระเกียรตินะครับดังนั้นเนี่ยกิจกรรมของเราเนี่ยของชมรมเรามีความมุ่งมั่นในความปรารถนาที่จะสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนและเยาวชนตลอดจนนักเรียนนักศึกษาเพื่อให้รู้รู้ถึงโทษของของโรคเอดส์นะครับหรือแม้แต่เรื่องการ ตั้งครรภ์ก่อนวัยอะไรต่างๆพวกนี้ที่เกี่ยวกับโรคที่เกี่ยวกับเพศสัมพันธ์ที่มียังมีอยู่เป็นจำนวนเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ขอฝากยัง พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับตลอดจนนักเรียนนักศึกษาที่ได้ชมรายการตรงนี้นะครับแต่ก็ขอให้ ทำอะไรก็ขอให้นึกถึงนะครับตามหลักเรามีสื่อต่างๆในการรณรงค์ในการป้องกันอย่างดีอยู่แล้วนะครับก็ขอให้ ปลอดปลอดภัยจากโรคเอดส์และก็โรคที่เกี่ยวกับเพศที่มีเกี่ยวกับติดต่อทางเพศสัมพันธ์
ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังของอนาคตของประเทศชาติต่อไปครับ
ค่ะ เชิญอาจารย์ค่ะอาจารย์ปณิสา
ค่ะโรคเอดส์ยังไม่หมดไปนะคะ ยัง ยังมีอยู่นะคะ ซึ่งหลายคนลืมไปแล้ว ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ ให้ความสำคัญกับตรงนี้ แล้วก็ร่วมเดินเทิดพระเกียรติในวันที่ สิบ กรกฎาคมค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ผู้ใหญ่ ห้าสิบ บาท เด็กนักเรียนนักศึกษา
ค่ะ
ยี่สิบ บาท
ยี่สิบ บาทค่ะ
แล้วก็พร้อมกันไปพร้อมกัน หรือจะซื้อบัตรหรือไปซื้อบัตรหน้างานก็ได้
ได้ค่ะ ซื้อบัตรหน้างานก็ได้ค่ะ
วันอาทิตย์หกโมงเช้า หกโมงตรง
ใช่ค่ะ
เพราะนั้นไปก่อน หกโมงนิดหน่อย เพื่อจะไปได้ซื้อบัตรหน้างานนะคะไปพร้อมกันที่ศูนย์บริการโลหิตสภากาชาดไทยค่ะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ แห่งชาติสภากาชาดไทยค่ะ
ค่ะ ท่านผู้ชมคะ คงจะเห็นแล้วว่า ถ้าหากเราเพิกเฉย ถ้าหากเราไม่ใส่ใจ ถ้าหากเราลืมไปว่ามันมี เอช ไอ วี มีเอดส์ ยังอยู่กับคนไทยใช่ไหม สี่ห้าแสนคน อันนี้คือคนที่มารับยา คนที่เปิดเผย ยังมีอีกเยอะแยะที่ไม่ได้มาตรวจเลยด้วยซ้ำ ยังไม่เคยตรวจเลือด ก็ไม่รู้หรอกว่าตัวเองติดนะคะ คนก็กังวลแต่เรื่องโควิด แต่โควิดวันนี้ก็โอเค มันก็พอรักษาหายได้ แต่เอดส์เนี่ยยัง ยังรักษาไม่หายนะคะ คืออยู่ไปได้เรื่อยๆ อยู่กับเอดส์ไปแต่เอดส์ไม่หายขาด ก็กินยาไปเรื่อยๆ ถ้ารู้ถ้าได้ตรวจเลือด แต่ยังมีเยอะแยะที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองติดเชื้อ เอช ไอ วี เพราะฉะนั้นกิจกรรมเดินเทิดพระเกียรติ เนื่องในวันประสูติของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ สิบสาม กรกฎาคม แต่ว่าเขาจัดงานกันวันอาทิตย์ที่ สิบ กรกฎาคม หากท่านมีลูกมีหลานที่เป็นเยาวชน หากท่านประสงค์จะร่วมทำบุญร่วมกิจกรรมนี้ ยี่สิบ บาทสำหรับลูกหลานที่เป็นนักศึกษา ห้าสิบ บาทสำหรับประชาชนทั่วไป อย่าลืมไปร่วมกันนะคะ คนละไม้คนละมือจะช่วยให้การรณรงค์ต้านภัยเอดส์ การป้องกันในเยาวชน การที่จะให้เยาวชนตระหนักว่าเอดส์ยัง อยู่ใกล้ตัวตลอดเวลาเป็นเรื่องสำคัญค่ะ วันนี้ต้องเป็นกำลังใจให้ทั้งผอ.ปรเวศ และก็อาจารย์ปานิสานะคะ ก็คิดว่า เอ่อคงจะประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องของโครงการเดินเทิดพระเกียรติ ทั้งงานของชมรมที่จะเกิดขึ้นในภายหน้า ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองท่าน ท่านผู้ชมคะ รายการของเรานะคะ พยายามที่จะ นำสิ่งดีๆ นำเรื่องดีๆ นำโครงการดีๆ มานำเสนอ ซึ่งหลายคนบอกว่าทำอยู่เงียบๆ หลายคนบอกว่าโอ้โหทำมาตั้งนานละ แต่ยังไม่มีใครรู้ วันนี้รายการรักเมืองไทยนำมาบอกค่ะ ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ พบกันใหม่คราวหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ